อ้าว เปิดภาพมาก็เจอสาวเอาแต่ใจเลย อ่ะ กลับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับยูริ
มันมีมุ้งกวางบ่พี่
สบายบ่ได้มันแล้ว
มันก็
เอ้ย มื้อนี้เพิ่นลงมาเล่นนำน้องน้อย พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะ โอ้ ทางพ่อเพิ่นก็มามื้อนี้
โดย
เพิ่นมาแต่เหนือเนาะ ให้พี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ มาแต่เหนือก็แจ้นมาพี้เลยเนาะ เอาเลย
รักเลยกินนม
มาเล่นนำน้องน้อยให้พี่น้องเอ้ย
อ้าว
แม่เฒ่างอกเลยฮะน่ะ ยูริ แม่เฒ่างอกแล้วได้ฮะ บ่ หือ แม่เฒ่างอกแล้ว หลานสาวมาให้อุ้ม เฒ่างอกเมือแล้ว
กินนมไปนี่ ไปจับตีนนี่บ่
อืม
เล่นแฮะ
นี่แหละ
จินตนากาตีนเข้าปากจังเลย เอาเข้าเลยได้
ถึงบ่ฮะ
เฮ้ย เรียบร้อย
ดูบ่
อีแม่บ่ได้อุ้มแต่เชิงนะ ไปให้บ่ได้ ตอนนั้นก็ให้ที่ได้ให้เราอุ้ม ให้ไป ไปเรื่อยแล้วผัดไข้นี่ บ่ได้ให้
ไปเรื่อยอยู่
เนอะ เนอะ นั่นเนอะ
เรื่อยก็สิบ่ปานใด
เฮ้ย เฮ้ย เนอะ เอาหมูต้นให้นี่ หมูต้นให้นี่นะ
ไปเดียวตัวอยากลง
หมูต้นให้นี่นะ
มาอยู่เบิดมื้อก็นี่ชั่วโมงหนึ่งก็ฮอดเนาะ ไปเจียไป เราก็บ่อยากมาถึงนะ เราอยากเพิ่นไปนะ ไปแล้วก็เห็นหน้าร้านนี่ก็อยากมาเนาะ เราก็บ่อยากไปแล้วว่ะ
กินนมอยู่ให้พี่น้องเอ้ย อันนี้ กินนี่ให้ซะว่า ให้เครียดคัก
มาให้น้องอันเอื้อนอนก่อนเลย
บ่
นิ่มแน่นี่ นิ่มแน่ลูกเนาะ
ปูถืกอยู่บ่นี่ ฮะ บ่แม่น บ่แม่นทางนี้บ่
เออ ผิดทางว่ะ
บ่
เจ้าเป็นคนปูแม่น
เออ ผิดทางแน่นี่นะ ที่จริงมันต้องกลับทางนี้
นี่ทางนี้นะ
อย่าหรอก มันก็ถืกหม่องคักอยู่ดอก เอาเจาะอยู่เนาะ
ให้แม่
เนาะ เนาะ
ให้ ไม่ถามมาใกล้
เขาคนขี้ดื้อเลยเนาะ
ให้ ให้ ตาปักใส่ ให้แม่ ไอ้นี่
ให้อยู่เลยบ่ลูกบ่
บ่ให้ก็บ่อุ้ม
เอามือสิบ่ให้เนาะ เอาบ่อุ้มคันไม้นะให้
เบิ่งเจ้าให้เบิ่งนะ
บ่
เจ้าคน
เพิ่นบ่ให้แม่เฒ่าอุ้ม เพิ่นให้เมื่อกี้นี่
อุ้มนะให้
เอาบวบไม้เด้อ
นอนกินนมจับตีนไว้พี่น้องเอ้ย
เออ เอามาเด้อ
โอ้ย
เตะไว้เพื่อบุญเช้า
สุบายปล่อยมันสิให้ มันบ่จื่อคน ให้มันมึงได้กูว่าพาเอาไปพาไปยังอะไรมา
เห็นว่าอยู่นี่ว่า เออ แน่น้องหน่อย เอ้ย
นี่นะอันยัง
เดี๋ยวไปเด้
แน่เอเอเลย
หั่น
นมหลุดปาก อยากลุกได้บัดนี้ อยากลุกได้บัดนี้ อยากลุกได้บัดนี้
ธรรมชาติ
อยากลุกได้บัดนี้ ลุกได้บัดนี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ให้แล้ว
เฮ้ย ให้แล้ว
ถ่ายไปจักบ่
จังว่า
เฮ้ย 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 เจ้าจะนอนได้บ่ลูกนะ อย่าเพิ่งนอนลูก <laughs> เจ้าอย่าเพิ่งนอนเด้อ เห็นบ่ เฮ้ย ตุ๊กตาน้อยนี่เนาะ เฮ้ย ตุ๊กตาน้อย ตุ๊กตาน้อย
เออ ไป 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 ไป
ไป ไปดินบุญปะ ไป ไปดินบุญปะลูกปะ
ไปบ่มื้อแลงน่ะ ไปบ่
ไปบ่ อ่ะ มื้อใดมื้อสุดท้าย
27
27 อ้าว บุญธาตุทาง
โอ้ย จนนะ 21 21 ถึง 27 นี่ก็ 25 อีก 2 มื้อ
เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
27 มื้อสุดท้าย เอ้า ไผเผานั่น
หนึ่ง สอง สาม เอ้ย เอ้ย หนึ่ง สอง จ๊ะเอ๋
หอนมา
จ๊ะเอ๋
ป้าบ่ได้แล้วบ่ เอ้า ช่างได้ถึงนี่นะ
เหยาะยังแม่น นี่เฮ็ดเถอะ
เดี๋ยวนี้แล้วคำไผยังผิดใจบ่ได้ คือมันอยากนอนเนี่ย
ฮะ โอ้ ล้างแล้วบ่ลูก ไปเช็ดไปลูกล่ะ เช็ด
ไปบุญบ่มื้อแลงน่ะ บ่ ไปบุญบ่มื้อแลง
เบิดเดือนนี้ เบิดเดือนนี้ เดือนหน้าก็
เฮ็ดโดดเด้ เฮ็ดโดดคือป้าเด้ เฮ็ดโดดคือป้าเด้ เสื้อคืองามแท้เสื้อนี่ว่า เสื้อไผซื้อให้นี่
แม่ แม่
แม่ จักชื่อละ เพิ่นไปเลี้ยงข้าวมื้อนั้นเด้ มื้อหิมโขงนั่นเด้
งามแท้เสื้อนี่นะ เข้ากับคนน้อยเลยนี่บ่
หิมโขง
บ่ลูกบ่ เอ้ย บ่ มาให้ป้าใส่นำดีกว่านี่
เพิ่นอีกได้คิดดู
โอ้ย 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 คนเอาแต่ใจเฮ้ยพี่น้อง เอาเบิ่งแน่ เอาเบิ่งแน่นี่ ลูกผู้ใดนี่บ่ มันคือเอาแต่ใจคักแท้นี่บ่ อยู่น่ะ มาอยู่นอกให้ลูกมา ออกมานอกมา เกือบไปนอนยืมถือได้เด้อนี่ มันคือเป็นจังซี่ นี่ <laughs> เพิ่นยังอยู่นอกไปพี่น้องเอ้ย
แม่ขาวน้ำพี่ตำตีนชิน
อันนั้นแหละ จน แม่น้องเปลจนบ่อยากเฮียนเนาะ ป่านนี้ยังบ่ได้อยู่ <laughs> ให้เบิ่งแม่เฒ่า แม่เฒ่า แม่เฒ่าเฮ็ดหยัง น่ะ อันนั้นว่าจนยาอยากเฮียนสิดอก ป่านนี้ยังบ่ได้อยู่
สองมือสองไม้มือเดียว
มา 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 ป้าอุ้มมา ป้าอุ้มมา มา มา เธอจ้า ฉันมาแล้วจ้า เห็นบ่หมานี่ จ้าบ่หมานี่ เห็นบ่หมานี่ กระดิ่งขึ้นมานำกันเบิดสองเลย
ดิ่งแจ้งมานอนเฮือนกัน กันบ่ได้ป้อนข้าวเขาซะ บ่ได้เกลือข้าวซะ ข้าวมันเหลือหน่อยนึง บ่ได้ป้อน
เฮ็ดเสียงรถอยู่ลูก อึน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  เพิ่นอยากนอนได้เนาะ อยากนอนแล้ว อีด่าอยากนอนใช่บ่ลูกบ่ อีด่าอยากนอนนะ เอ้ย อีด่าอยากนอน ไป ไปดินปะ ไปดินบุญปะ ไปดินบุญปะ ไป เอาเงินไปเผื่อป้าเด้อเด้อ
เออ สิลูก เอาเท่าไหร่สิลูก
บ่ได้ดอก ทำไห้แล้ว
มีอยู่ 500 กีบ เอาพ่อให้ป้าลูกไป 500 เด้อ
500 บ่ลูก 500 ก็จะใส่ถุงไว้แล้ว 500
ให้เป็นคนถุงก็พอแล้วนะลูก บ่ต้องซื้อกิน
เอ้ยน้อ
ไอ้น้อ ไอ้น้อ เสียง ไอ้น้อ ไอ้น้อ มักดม มัก
จนเมื่อย จนเมื่อย เสือยิ้มยาก เฮ้ย เฮ้ย เพิ่นอารมณ์ดี เพิ่นยิ้มอยู่ เพิ่นอารมณ์บ่ดีมื้อนี้ล่ะ แม่น พูด พูด เออ มันฮ้อนบ่ ถอดได้บ่
เฮ้ย
แม่หยอกอยู่ แม่หยอกอยู่
โอ้โหละ อารมณ์บ่ดี เฮ้ย เย้ย เป็นหยังลูก บ่ อยากนอนบ่ อี อี เหืออยู่
อยากนอน
เพิ่นหนาวซื่อ เพิ่นหนาวซื่อ
มื้อนี้ไคแน่มื้อนี้เนาะ แม่น วานนี้หนาวหนาว วานนี้แม่พี่น้อง
แต่ว่ามื้อนี้บ่ลมปานใดเนาะ
พอน้องเปลวมาว่าคืนนี้กาเปิดประตูให้แล้วกาเข้าไปนอนตู้ผ้าแล้ว
ป้า
หนาวหนาวหนาวอะ
โอ้ย น้ำบ่อาบเอ้ย
บ่ แม่น้องเปลวได้
เอาเหรอ
บ่ มาเปิดประตูให้พ่อน้องเปลวนะคะ กลับไปตุ้มผ้านอนอยู่โซฟาค่ะ มันหนาว
มันเย็น มันหนาว มันเย็น
เย็นนั่นแหละ
เย็นเลย คำหนาวไปสิ มันก็พออยู่ แต่มันเย็นติ เย็นแข้งเย็นไว้ไปเบิดน่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
มันเย็นจัง กำลังสิหลับตุ้มผ้าอุ่น อี อะไรอี โอ้ยเนาะ
แม่นอยู่บ่ลูก
แม่น้อยกำลังอุ่นเลย กำลังอุ่นผ้าโลด อี ลุกขึ้นอีก อี
ใครอยู่สมัยนี้ว่ามีแพมเพิร์ส สมัยตะกี้นั้นบ่ได้มีแพมเพิร์สเนาะ จังน้อยเหี่ยวเปียกน้ำหยังก็อุ้ย เป็นจังได๋ เป็นจังได๋อันนี้บ่ เดี๋ยวเบิ่งแม่เฒ่าเฮ็ดหยังเบิ่งแน่ อุ้ย อากาศสิได้อยู่บ่นี่
บ่ได้ มีแต่งูผ่างู บ่ถืกจังอัน
บ่ถืกจักอัน
แต่ผ่างูเฮ้ย มันหนักบ่คือ บ่ได้เลย เอามาตั้งไว้ให้ มื้อนี้ มื้อนี้จะไปถมไม้ทิ้ง อันนี้ฮัดดินมันสิได้ ฮัดไป ฮัดไป
จักเก็บแนวตามันง่ายกว่า
บ่เห็นหุ่งนั่นน่ะ
เอาอยู่ ไอ้ ให้เราไปตัดแว่นสายตามาใส่
มันนี่น่ะ เบิ่งแน่นี่น่ะ
ไปบุญนี่เนาะ บุญที่ 20 นี่เนาะ เออ เจ้ามีหม่องตัดแว่น
มันสิไปหัวสิ
จะตัดบ่จ้ะ
มันอย่านะ โอ๊ย
แม่หมวกพวกตาลานนะ เบิ่งเอื้อย เบิ่งเอื้อยหยอกกันนะ ไปย่าใหญ่หนาว หนาวเนี่ย
รำคาญ
เออ ไปย่าใหญ่เนาะ แม่น
เสียเปรียบชูอีก
ลงรถ ลงขึ้นรถเนาะ
กูนี่ได้
ขวมทางอีกเนาะเนี่ย
อยู่เฮือนกระด้งลงมา
บอกยังไง
เดี๋ยวที่เขาสิบอกเนาะ
เออ แม่นนะย่าฟังเขาบอก ขึ้นรถ ลงรถได้ขวมทางอีกเลยใหญ่
สิพาย่างอีก
เออ ก็พาย่างอีกก็ย่าเอ้ยนะ เพื่อเขาสิมากะเที่ยงคืนใหญ่
เอ้า เห็นมือย่าคนนี้แหละว่า
เออ
ไปบ่ บินมาที่คือบ่ไปที่นี่ ว่าละเพิ่น
บ่มี
ไปบ่
จักแหละ
เขาสิพาไปกลางเว็นได้
เออ เพิ่นน่ะ เออ เพิ่นน่ะ เออ
ไปกว่า
อ้าว ไปอยากให้ชื่อหมูชื่อมะบังกะดาม บังกะดามขาว
เออ เดี๋ยวซื้อมาให้ดอกแค่ย่าอยู่เฮือนรถของขาวเจ้าน่ะ ต้องไปดอก ไปแล้วมันปวดแข้งไง ปวดเข่า
ขามคนชื่อ
เชื่อเฮาโลด
แต่ละคนมีโลนึง
เออ เดี๋ยวซื้อให้ดอก โลคนละโล เออ
ใช่ได้กูอยากให้ของบ้าง
เออ เดี๋ยวซื้อมาให้ดอก บ่ต้องไปง่าย
แม่ข่าวสั่งนะ
โอ้ย
ยังลูก ยังซื้อขนม บ่กินก็ยังลูก หัดเจ็บคออยู่
อยู่ค่อยน่ะ
โดย เห็นบ่สาวก็เจ็บคออยู่ ยาจังได๋ลูก เป็นไข้แล้วบ่ได้ไปดิ้นบุญเด้ มีบุญอยู่ไรไปบ่
ได้บ่ ฮะ
เฮ้ย จังได๋แม่ได้อยากไปลูก
พูดถึงมันก็ถูกเจ้าเนาะ
เนาะ ลูกบ่สบายแม่ก็บ่ได้ไปแหละเนาะ อันนี้คือป้องกันแบบว่าบ่ให้ลูกสบายเลยลูก
เลยแม่นเอ้ยเปลวไปบุญบ่กับป้ามนน่ะ
บุญแน่ๆเลย ป้าบ่ได้อยู่แหละ ป้าไปข้างนอก
ป้าไปข้างนอกกับเอ้ยเปลว เอ้ยเปลวก็ไป
ป้าไปข้างนอก ป้าไปข้างนอก
กับเอ่ยนะแล้วก็กับเอ่ย แม่จะมานอน เอาเงินมาจะไปซื้อขนมก็ไปกินแล้วก็ เอาเงินมาแม่ เอาเงินมาแม่
อายฮู้ได้ฮู้แล้ว พักก่อนเด้อ
ไปไปนะแม่ เพิ่นหยอกกับพ่อ
เห็นกล้องมาเรียบร้อย
ต้องลอยอะแม่นบ่
ยายเพลงเธอลานอยู่นะอุ้มเดียวอุ้มอยู่ เบิ่งข้างคือโพยนะเบิ่งกลางข้างหลังคือดังดังอย่างนี้อันตรงนี้นะมันจะมีนะโอเคมีเลยเคยเบิ่งข้างๆนะ
โฟกัสไปทางไหนดีดิ ถามดิ
ทั้งสอง
ว่า พูดเล่น
เจ้าเราคือพ่อคือแม่เจ้า
จ้ะ
เป็นหอยเตอรี่ หน้าแดงหุ่นอยู่
อุ้ยเย็นแท้
เอ้ย
มือเย็นแท้ ฮะ
มีพระเด็กกับพ่อเพิ่นเพิ่นพี่น้องแม่ กี่ลมเสียอยู่ ให้เพิ่นนอนพักก่อน
เพิ่นอิ่มแล้ว
เพิ่น
เงียบให้มานะคนน่ะ
ฮะ เป็นหยัง
อ้าวอยากได้อันนั้นแหละอยากได้เต้นข่าวลาว
เจ้าสิเอาเต้นสิไปเข้าลาวอีไส เอ้าสบายดีเด้อ
ดาวตั้งแข่งบ่
เออบ่นะ เออเพิ่นเอีย
มีปลาอ้อม ปลาอ้อมแม่น้ำทุงนะ
เอียออก
อ้วน
ใช้เบิ่งหันว่าสิไปเข้าลาวแล้วเบิ่งอยู่จะไปจักคนน่ะ
ให้นะ
บ่ บ่ชวนกันนะบ่ บ่ บ่ไปบ่เอ่ยดิ
บ่ไปหรอก
เป็นยังไงน่ะ เอาไปเข้าลาวนั่นเลยกูว่าเดี๋ยว
ว่าสมัยเลย
บอสเซ็ตอันกระดาษเปียกก็เซ็ตได้อยู่
เอาย่อขึ้นที่น่ะเพลงย่อตั้งที่น่ะคนหน่อยน่ะเออ
กระดาษที่จำเป็นก็เอาไว้ กระดาษจำเป็นเอาไว้ดีกว่า
น้ำบ่ผูก
ย่อหัวคนหน่อยขึ้น เพิ่นเอีย
กินอิ่มบ่ลูก
นี่เช็ดในหูนะ ไหนลงหูนะ
สิเอาได้นี่บ่ ท่านเมือได
เอ้า เพิ่น 30 บ่แม่นบ่
เอา เพิ่นสิพาไปคาลาว
บ่ คือเข้าไวแท้ เออ วันนี้วันคริสต์มาส
อ๋อ วันคริสต์มาสบ่มื้อนี้
เขาเจ้าจูดแล้วบ่
แม่น วันคริสต์มาสในมื้อนี้
แล้วชุมเจ้า ครอบครัวชุมเจ้าบ่ไปคริสต์มาสอยู่ไสบ่นี่
คริสต์มาสอยู่เฮือน
อยู่เฮือนบ่ เออ ไม่น่าได้ไปเนาะ วันนี้เพิ่นอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
บ่
เพิ่นจะพา เตรียมได้ บ่ได้เตรียมเลยบ่
บ่ แต่ก็บ่เดี๋ยวนี้นะ
ห่าน
วันคริสต์มาสอยู่เฮือน ตุ้มผ้า นึ่งข้าวกิน เออ ข้าวกินแล้วก็นอนตุ้มผ้าอยู่สิ
นึกว่าคริสต์มาสกัน
คริสต์มาส
เขาเจ้าปูด จูดบักโพกบ่
จักน่ะ ถามเพิ่นนั่นน่ะ ถามเพิ่นหั่นน่ะ
ลูก
มัน
ใช่ลูก อยากลุกแหน่ คนอยากลุกแหน่นี่นะ
แม่กินใช่ จูดใช่
เดี๋ยวมึงหน้าพ่อ
เอาคือว่าเอาเต็มยังค่ะ
บ่ต้องลุก นอนนี่แหละ
เดี๋ยวพ่อให้พ่อลุกพ่ออุ้ม
นอนนี่แหละ
สิงดิงสิกะดิงสิงดิงสิก สิงดิงสิกะดิงสิกดิงสิก
เบิ่งอีหน้า เบิ่งอีปอย
ปอย ไผอุ้มก็บ่ได้เลยปอย นับแต่เอื้อยเปลวขึ้นมา
กินนมได้บ่ เออ กินนม
อยากลุกแล้ว อยากเที่ยวเลย
ใจดีเนาะ ใจดี เขาก็กินได้ยังนิ่งๆๆ อยู่ ใจดี อ่อนแต่
เที่ยวแล้ว
อุ้ม
เดี๋ยวเบิ่งหน้าพ่อ
อยู่นำป้าไง
เดี๋ยวเบิ่งหน้า
ป้า พ่อ ป้า
ป้าเอาบ่อ้ายไล่ได้เลยนะ เพิ่นอยากอยู่ได้เลยนะ
อ่อนนี่จะอ่อนตาได้ข่อยนะ
นี่
ตานะ
เรื่องแล้วบัดนี้ เอ้า
เฮ้ย จับตีน
อยากลุก มันจะเปลี่ยนเพิดให้ได้นี่
ดูได้
เพิดเปลี่ยนมาเลยนี่ มา มา มา
โดย มาค่ะเพื่อน ระวังโคมเด้อ
สิว
เนี่ย ตรงนี้ก็มีนะ
สิวบ่นะ สิวสาวอ่ะ
ไม่กี่วันนะ
อ่ะ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวพ่อวะเนี่ย เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวพ่อวะเนี่ย
คนมีเสน่ห์
อ่ะ
มันจะปาก
เบิ่งเดี๋ยวกับแม่บ่ แม่ก็มี
แม่นคือมีเสน่ห์
เห็นลาย
นี่ก็ผู้เดียวนี่
อ๋อ ลงอันนี้เหรอ เออ ติดอยู่ผู้เดียว ตายคักซะเนาะ
เห็นจังใดก็เห็นแต่หน้าเมียนี่แหละ
เฮ็ดซะเนาะ เสน่ห์บ่ได้เผื่อแผ่ไผได้เนาะ เสน่ห์เนาะ เผื่อแผ่ผู้เดียวให้พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ เสน่ห์พ่อบ่นี่กะ เสน่ห์ของพ่อบ่น้อยๆ นี่กะ
มาเฮือนน่ะ คนนี้คนหมู่ แล้วคนนี้คนหมู่ ไปทางไหนก็ถาม
เมีย
กินข้าวได้บ่
เมียรองสองบ่เมีย รองสองแล้วเมียเนาะ
เมียที่สอง
ที่สองเนาะ ลูกที่หนึ่งได้หวะ
ลูกที่หนึ่ง
บางทีก็ไปถามว่าเมีย แต่ถามแต่ลูก
ที่สองเลยได้ไหมเนาะ
ดินน้ำลาย
เพิ่นจะลุกเฮ้ย ไม่ไปเอาเพิ่นลุก เริ่มดื้อเลยอยู่ดิ เริ่มดื้อเลย
โอ้ย ตั้งเริ่มดื้อ ดื้อพอแฮงเลย
5 เดือน
ได้กี่เดือน 5 เดือนนี่บ่ 4 เดือนบ่ 5 เดือน
5 เดือนแล้ว 5 เดือนก็ 1 มื้อ
วันที่ 24 เด้ มื้อนี้ 25 5 เดือนกับมื้อหนึ่ง
ก็เตรียมกันนะ รับเลย
เดี๋ยวพ่อมาดิ
เนี่ย
พ่อมันเดี๋ยว
เลขหยัง เลขหยัง
เอ้ย เอ้ย
กล่อง 5,000 โอ้ย เออ มันสิด้วยอีกเทื่อเด้
นี่
แม่กระเบื้อบ่ แม่กระเบื้อกับแม่
บ่ขึ้น บ่ลุกก็ยา
เดี๋ยวมาพูด เดี๋ยว
เสือบ่
เดี๋ยวพ่อก็มาอุ้มมาดิ อ้าว อยากกินน้ำบ่ลูก น้ำก็เย็นเลยน่ะ น้ำนะลูก เปิดกินแล้วน่ะ
คือหมอปอง 2,000 โลด ให้สิสั่งมานี่
นั่น เดี๋ยว เอาเลยแม่ละวะ
แม่สิความแล้ว ความแล้ว เอา
เลยได้น่ะ เลยขอบแล้ว
แม่
เลยขอบเลยได้ 5 เดือนแล้ว เขาขอบแต่ 3 เดือนไปพุ่น
ของ 6 เดือนบ่
นั่งได้แล้วนะ แน่ ได้ลูกได้มีแฮงได้บัด
เออ
เออ นั่งกินลูก แล้วเจ้าสิเมือได้บ่ เจ้าอยากเมือได้บ่ บ่จะได้ สิไปดินบุญบ่ลูก เออ เออ อีน่าไปดินบุญบ่
เปื้อนนะ เช็ดไหม
ไปชวนป้าไปนำเด้อ
บ่ ขี้ถี่
เผื่อแผ่กันนำเด้อ
บ่ ขี้ถี่
เฮ้ย นี่นะ นี่ก็
แมงกะเบื้อ กวาง
ช่างอันนั้นก็ได้ กวางแมงกะเบื้ออยู่
กวางบ่คือแบ้
มึงเนาะ แม่อยู่นี่ แม่เฒ่าจ้ะน่ะ เสือก็มาบัดนี้
เออ เดี๋ยวสิโทรให้เด้อ กองละ 1,000 กีบเหรอ
ไห้บ่ได้ยั่วอะไร ไห้บ่ได้ยั่วอะไร เช้าโลด
ไห้เครียดก็ยังมีเพิ่นไห้
เช้าโลด เนาะ ออกโลด
อยู่นี่เอ้ย
น้องไห้เป็นอยู่อะไร ใหญ่กว่ายังอุ้ม
น้องไห้ลูกน้องไห้น้อง
นี่นี่อุ้มน้องคนนี้นี่นี่ ฮะ
มันไห้อุ้มว่า
เอ้านี่น้องคือกัน
ไห้กันใหญ่จักหน่อยก่อนใหญ่จักหน่อยก็แล้วยังอุ้ม ไห้กำลังเครียด
แต่ผู้ใหญ่ยังบ่ให้อุ้ม
บ่
นี่นี่ยังบ่ให้อุ้มนี่นี่ก็ได้
แต่ผู้ใหญ่บ่ให้อุ้มได้
ได้ให้อุ้มเลยไป
นี่นี่ยังบ่ให้อุ้มนี่นี่
ไผก็บ่ให้
เอ้ยปล่อยอุ้มเลยไป
ทำในเมื่อไปลูก
เบิ่งเอื้อยว่ะ
เออพาน้องเมื่อเลยฮะ
ทำได้ไหม
โปยพาน้องเมื่อไหมนะคำเลยนะ พ่อไม่ใช่
ป้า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 ได้ได้ได้บัดนี้ป้าจบคลิปกันเด้อบัดนี้เด้อ เมื่อป้าคนก่อนบัดนี้
คำเลยพาน้องเมื่อหามน้ำ
ไปทำได้ไปน้อง
อ่ะโอเคเนาะแม่พี่น้องเนาะทางน้องอยู่นี่ก็ นี่แหละคือเห็นแล้วแม่พี่น้องเลยน่าฮักคือเก่า แต่ช่างคือเก่าอ่ะ
เหมือนเดิมคือเก่า
น่ารักน่าชังเหมือนเดิมบอกอยู่นี่
นี่เบิ่งป้าดู
ไปเบิ่งเอื้อย
เบิ่งไอ้ปอย
อ่ะสบายดีลูกสบายดีก่อนสบายดีก่อน
เตรียมกล้องให้
เย้ย
เฮ้ย
โย บ่ยอมสบายดีเลย
สบายดี
สบายดี
ไปเลยก็
อ่ะเจ้าได้ลูก แอบบ่
เก็บบอกนี่นะเก็บบอก
อ่ะโอเคสนอยพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้กันนะเพิ่นพากันมาเยี่ยมน้องน้องน้อย เยี่ยมลูกเยี่ยมหลานมื้อนี้นะ
ไป เมื่อคือกันแล้ว
เมื่อกันนะบ่ เกือบไปน้องหน่อยแท้
เกือบสั้น
อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้แม่น้องเปก็จะขอลาพ่อแม่พี่น้องเพียงสำนี้ก่อนเด้อเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับชมช่องของแม่น้องเปลมาตลอด สำหรับวันนี้สบายดี